ก็ มื้อนี้ก็มาพบ พ้อกับ การ ถ่ายทำเกี่ยวกับน้ำท่วมบ้านหนองโพธิ์กันเด้อครับ
ออกจากบ้านเพื่อเป็นดูน้ำท่วม
มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์วันที่22การถ่ายทำครั้งนี้คือประมาณสัก
หัวใครพี่ใหญ่
4 โมงเช้าหรือ3โมงเช้าของวันจันทร์ที่ 22 สิงหา
นี่ โอ้ต่อเนื่องกันเลยแล้วสองคัน รถมันก็แล่นเร็วเร็ว ทางในชุมชนน่ะรถแล่นเร็วฮะ รถแต่ละคันอหยังก็ แล่นแบบ โสลมโสตายเลยรถก็ได้
โอ้มึงดำนาคือเอาแต่น้ำมา
โอ้ถึงว่า จิไปถ่ายรูปไว้อยู่นี่
เฮ้ยก็บ่ได้มีโล
ว้าย มันแล่นไว้สองโอ้อันตรายสองลายซ้อนเลยทั้งหมาทั้งงัว
ได้แล้วนี่
เออ
ของยังไงก็บ่มี
มันแล่นพากันแล่นไว้โพดแล่นในหมู่บ้านก็ได้ นี่อีกตัวหนึ่ง หมาไผน้อนี่เนาะ จักหน่อยงัวจักหน่อยหมาอยู่นี่แต่ละ คันแล่นบกโสตายเลย ไปดูน้ำท่วมหลังบ้านท่วมฮอดรถแล้วทีนี้ เขตหมู่บ้านหนองโพเป็นจุด ศูนย์รวมน้ำที่เป็น เขาเรียกว่าที่ต่ำกว่าในเขตอื่น ยิ่งทำให้น้ำ เดินทางมาแต่ละสายมารวมพลกันอยู่นี่ แต่ก็มีข้อจำกัดอยู่ว่ามันมีการ ผันน้ำเข้ามาทางนี้จากสายอื่น น้ำล้นขอบสระแล้ว นี่ระดับขอบสระก็คือ ประมาณนี้ พื้นฐานที่รถผมจอดไว้ ก็คือ เกิน1 เมตร เกิน1 เมตรแล้ว หน้าที่ดำไว้
จากส่วนที่เห็นก็คือ
รถยังเอาขึ้นบ่ได้
น้ำมาจาก
เพราะว่าในคลองน้ำตัวนี้ลึกกว่าในพื้นนา
เขตของคูเมือง มาจากชลประทาน บ้านหนองเค็ง ชลประทานคูเมืองส่งมา บ้านหนองเค็ง
ข้ามไปบ่ได้แล้วลึก
บ้านหนองเค็งเขาเฮ็ด
เกินเพียงแอว
ทางน้ำ ผันออกมาทาง
ดูได้แค่นี้
บ้านหนองยอเตลิดเข้ามา ส่วน
นี่คือผลกระทบจาก
ท้ายบ้านของบ้านหนองโพ น้ำ
น้ำท่วม
มวลนี่คือมาจาก
ที่ซ้ำซากมากๆในเขตบ้านหนองโพ
ที่แน่ๆคือมาจาก คูเมืองบ้านหนองหว้าบ้านดงเค็ง ประมาณนี้ครับ
ก็คือ ที่ดำไว้แล้ว เหยียบจะหมดทั้งแผง แล้วก็คือนี่คือ ข้อเสียหายอีกตัวหนึ่ง คือคูโบต้า ที่อยู่ ในทุ่ง นี่ระดับน้ำคงเกิน1 เมตรขึ้น ความเสียหายของเขาก็คงจะมีเกิดขึ้น ผมจะไปดูจุดที่ระบายน้ำต่อไปอีกว่า ทางมันมีทางอยู่เส้นหนึ่งอยู่ขวางทางน้ำอยู่ประมาณนั้น ผมจะออกไปดูว่ามันจะมี นี่ประมาณไหน มีการระบายน้ำได้คล่องแค่ไหนสภาพทางหนึ่ง
นี่คือส่วน ทางระบายน้ำที่ ช่วงรอย
น้ำท่วมน้ำท่วม
ข้ามทาง ที่ ขวางทางน้ำไหลอยู่
นี่เป็นจุด
แต่ว่าการระบายน้ำอาจจะช้าสักนิดหนึ่ง
ระบายน้ำต่อจาก มานี่
เพราะว่ามันมีแค่ ท่อน้ำแค่ 2 ท่อขนาดประมาณสัก80 เซนหรือ100เซนนี่แหละครับ
ภาพของขนาดของน้ำมากก็คือประมาณ1 เมตร โอ้ย นี่เขาสูงเกิน60 เซนแล้ว
ฝั่งทางนี้คือด้านตะวันออก เป็นทางเข้าดงที่สามารถ เข้าไปในสวนนาของผมได้อีกสนทางหนึ่ง
มานะผมเข้าทางคุณบ่ได้น้ำเลิก ต้องมาอีกทางหนึ่ง จุดหน้าของผมก็คือ แปลงถัดไป 3-4 แปลงข้างเนี่ย คือสภาพท่วมหมด ตัวนี้จุดสูงที่เขาปลูกหญ้า นั่นคือแปลงของผมแปลงหนึ่งแปลงสองแปลงสามแปลงสี่ โอเคครับ จะคง รอความหวัง หรือการช่วยเหลือ จากภาครัฐแล้วครับเทื่อนี้
เป็นภาพสไลด์ที่ประมวลภาพน้ำท่วม จุดที่ผ่านมาเมื่อกี้คือทางน้ำห้วยจากดง มาจากบ้านหนองพรมครับผม นี่คือการประมวลภาพน้ำแต่ละจุดท่วมแต่ละจุดแต่ละจุด อันนี้คือหลังบ้าน อีกส่วนหนึ่ง
เหมือนเป่าน้ำ
จุดหนึ่ง
เพียงได้บ่แบบนี้ เพียงแล้วน้ำท่วมนี่ไหม มันเพียงบ่ได้แล้วแบบนี้
หายากเด้อคนลงน้ำยังเวียนได้
แค่ว่าเอาตัวรอดแค่นั้นตัวแบบนี้
น้อยหมู่บ้านถูกใจ หมู่บ้านนี่
จุดน้ำที่ระบาย ที่หน้าของผมคือประมาณนี้ นี่คือสระ
กลับมา
คู่สระ
ต่อถึงระดับน้ำที่อยู่หลังบ้านเขตนาผม มันท่วม จนจะท่วม คันสระเลยครับ คูสระที่ภาษาอีสานเขาเรียก เราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามให้แน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ ได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเพื่อพี่น้องได้รับชม กดครับ Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนยิ่งดีเลยครับ มีคลิปใหม่ๆจะได้ เจอกันอีกครั้งหนึ่ง